สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มาสถานที่นี้ว่าสิมาหยังพี่น้องว่า สิเอาโทรศัพท์ดีหรือสิเอา YouTube หรือสิเอาโน้ตบุ๊ก Det jag vill ha komma titta notebook.
Notebook.
Ja.
Eh, det borde vara på dat- dataavdelningen,
Vilken plats? Och
Apple-avdelningen lite längre ner.
okej, tack så mycket. Jag kan eh, visa kort va? Jag kan visa kort, inga fara va? Till affären.
Ja,
Ja, jag visar kort, visa till eh, kompis.
okej.
Eh, de vill ha komma köpa. <laughs> Tack så mycket. พี่น้องมา สถานที่มามาหม้องนี้เขาเอิ้นว่า ว่า vad heter Jamak vad เม เมเดียมอก เขามาเป็นบริษัทใหญ่จ้า มันมีหลายแบบหลายอย่างเลย มีทุก มีทุกอย่างสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าจ้า มาหม้องนี้เป็นหม้องใหญ่ที่สุดจ้า มื้อนี้ย่าจ๋าสิมาหม้องใดพี่น้องค่อยไปเบิ่งไปชมกันเนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นแผนกพวก อันนี้เป็นแผนกทีวีจ้า ทีวีบัดนี้ย่าจ๋าสิไปหยุดอยู่หม้องใดตรงใดจั่งค่อยท่าเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นเข้าห้องน้ำอยู่ อันนี้ก็เป็น ระบบเป็นเครื่อง เป็นเครื่องเสียงเป็น อันนี้เดี๋ยวย่าจ๋าสิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นแผนก iPad จ้า iPad รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ นี่ก็มี iPad สิเอา iPad ดีหรือสิเอาโน้ตบุ๊กจ้า ย่าจ๋าว่า iPad อยู่บ้านก็มีแล้วล่ะจ้า ได้ iPad อะไร อ่า iPad ก็มีแล้ว นี่ผู้พามา <laughs> ผู้พามา มาเบิ่งเอา <laughs> เพราะว่าถ้าเฮ็ดงานอยู่จุดตรงนี้มันต้องมีเครื่องมือเนาะจ้ะเนาะ คันเครื่องมือบ่พร้อมมันก็ไปได้ยากยาก อันนี้กระเป๋า แผนกกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กใส่ iPad จ้า นี่ พวกนี้ คันเพราะว่า จ้าจ๋ามีแล้วล่ะกระเป๋าอยู่บ้าน นี่อันนี้มา อันนี้เป็น เป็นคอมจ้านี่ของ Apple ของ Apple Apple นี่จ้ามาแผนกนี้ย่าจ๋าสิไปหยุดอยู่แผนกใดบัดนี้ นี่ นี่บ่แผนกนี้บ่ที่ย่าจ๋าสิอยากได้ นี่บ่จ้าพี่น้อง <laughs> มามามาย่าจ๋ามาพาเบิ่งมื้อนี้สิไปอยู่บ่อนใด สิไปจอดอยู่หม้องใด จะย่างไปเบิ่งก่อน
Ja, vi har dyra tjugotusen. <clears throat>
อืม <laughs> อันนี้เบิ่งราคาดูจ้า <laughs> เบิ่งราคาดูจ้า <laughs> นี่ นี่เบิ่งราคาดูจ้าพี่น้อง เดี๋ยวย่าจ๋าสิย่างไปเบิ่งก่อน อันนี้ หมื่นสามพัน นี่ย่าจ๋าสิมาเบิ่ง นี่อยู่แถวนี้ล่ะจ้าแผนกนี้ล่ะ นี่ย่าจ๋าสิได้เครื่องใดก็บ่รู้เนาะจ้าเนาะ นี่ย่าจ๋าสิมาจอดอยู่แผนกนี้ล่ะจ้านี่ อันนี้ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ย่าจ๋าสิมาจอดอยู่แผนกนี้ เดี๋ยวให้ย่างเลาะเบิ่งคักๆก่อนเนาะจ้าเนาะ อั่นย่างเบิ่งคนละฝั่ง ผู้เบิ่งให้ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งนั้น นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มีหลายเข้ามานี่เป็นบริษัทใหญ่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าฟ้าทุกชนิดเลยจ้า นี่ อันนี้ย่าจ๋าก็สิมาจุดพู้นน่ะ เบิ่งจอ ที วี มีแต่จอใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง แต่ว่าย่าจ๋าก็สิบ่เอาไปหลายดอกจ้า ย่าจ๋าก็สิมาหยุดอยู่แผนกนี้ล่ะจ้านี่ เบิ่งก่อนว่าสิจั่งใด นี่ล่ะพี่น้องให้มาเบิ่งมาชมเท่านี้เนาะจ้าเนาะ ย่าจ๋าสิย่างเลือกเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใดสิออกมาหม้องใด แล้วพี่น้องมาเลาะเบิ่งเลาะชมนำกันแล้วก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกคน ดูแลสุขภาพเจ้าของแต่ละคนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ